สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้นะคะแม่ก็ ได้รับถังนะคะ แม่สั่งซื้อเองนะคะทาง Lazada นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ถังถังบ้านแมวอะนะคะ ที่ว่าเขาทำจากกระดาษไม้อัดนะคะ ก็ราคาร้อยกว่าบาท แม่ก็อยากจะซื้อมาให้ลูกๆเขาได้เปลี่ยนบรรยากาศได้มี ช่องเป็นบ้านข้างในอยู่กันบ้าง เป็นโลกส่วนตัวนะคะ แล้วก็นอนเล่นข้างบนกันบ้าง แม่แม่เห็นแบบว่าบ้านอื่นๆเขาเขาซื้อให้ลูกๆกันนะคะ แม่ก็เลยว่าเออลองซื้อให้ลูกสัก สักใบหนึ่งซิดูซิว่าเขาจะชอบไหม โอ้โห แย่งกันเข้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ก็แกะก่อนนะคะเนี่ยเพิ่งได้รับเลยค่ะ แม่ก็ สั่งซื้อก็ลองซื้อดูว่าสักใบหนึ่งอ่ะ ลูกๆจะชอบไหม สรุปแล้วนะคะ โอ้โห ดมกันใหญ่เลยแย่งกันเข้านะคะ โอ้โห ถังก็ ใช้ได้เลยนะคะ ใบหนึ่งเนี่ยก็คือว่าขนาดเจ้าอ้วนยังเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คุ้มอยู่นะคะ ก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เขาก็รวมค่าส่งด้วยนะคะ โอ้โห ชอบถ้าชอบกันอย่างนี้แล้วแม่เอาไว้แม่มีตังค์แล้วแม่จะค่อยๆซื้อเพิ่มให้ลูกๆนะคะ เพราะว่าก็มีบางคนเขาชอบ อยู่ในโลกส่วนตัวเขานะคะ ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูซิวันใหม่ก็เข้าไปจองเลยนะคะ ทองแท้เขาก็เอ้ยเข้าไปนอนสองตัวยังได้เลยนะคะเนี่ย ค่ะ โอ้โห ทองแท้สนใจอยากเข้ามั่ง มาตอมกันใหญ่เลย เออ นั่นแหละที่ข้างบนนอนได้ลูก เออ เดี๋ยวแม่ จัดหาที่วางก่อนนะ เออ แล้วก็กลางคืนข้างในมันก็อุ่น จ้าเอ <laughs> จ้าเอวันใหม่ <laughs> โอ้ยหนูจองเลยนะ ทองแท้ เออ สลับกันเข้าลูก เดี๋ยวแม่หาจัดบ้านแล้วก็เอาถังไปวางจัดให้ดีนะ เออ แล้วก็มุดเข้ามุดออกกันนะลูกนะ